วันนี้เราจะมา แนะนำวิธีการทำใบพลาสติกนะครับที่
เรียนมาที่ใหม่นี่หน่อยก็ นี่เป็นกี่โมง
พลาสติกประกบหัวหวายนะครับ
อยู่บ้านนะ
ใบพลาสติกจะมีหลายชนิดนะครับ
เป็นปีสองเขาหัว
นี่แบบแบบหนา
มัน
อันนี้แบบอ่อน
เขาก็เลยเขาเขาฟังกัน เขาเป็นปีสองให้รู้ปีสองให้ปีเมื่อ
อันนี้แบบ แบบแข็งครับบางแต่แข็งนะครับ
ปีสอง
เราต้องการเสียง ให้มันช้าหน่อยแล้วก็
เนี่ยมันก็เขาก็
แต่ว่าคันเล็กนะครับคันนี้เมตรสี่สิบนะครับ
ผมว่าแกครับ
เราก็เอาแบบแบบเล็ก
ชอบ
สิบ สิบสองมิล แต่ว่าแข็งนะครับ
เทคนิคเทคนิคมัน
ถ้าเอาแบบ จวดจ้าดไวๆหน่อยก็ สิบสองมิลอ่อนนะครับผม ถ้าแบบเสียง ใบใหญ่นะครับเสียงเหมือนหวายเลยก็แบบหนาๆนี่ครับ ใบหนาๆนะครับ ใบนี้เสียงจะออกคล้ายๆหวายเลยนะครับเสียงดัง ไม่หลบลมนะครับเสียงใหญ่ อันนี้นะครับที่ที่ ใช้ได้ดี ประมาณนี้ครับแบบแข็งๆนี่ครับอันนี้เสียงเสียงดีเหมือนหวายเลยครับ เราได้มาเราก็มาตัดแล้วก็แปะหัวเป็น เป็นหัวหวายนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแปะแล้วเราเอาไปแกว่งเลยเนี่ยเสียงมันจะ ไม่ค่อยออกนะครับเดี๋ยว เราไปลองดู นี่คือ แปะ แปะหัวเสร็จขึ้นคันเรียบร้อยนะครับ โดยเราที่โดยที่เรายังไม่ได้นวดใบนะครับแปะขึ้นหัว ขึ้นหัวเสร็จ ลองฟังดู เสียงจะเป็นยังไง นี่คือ ใบที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยครับแค่แปะหัวเฉยแล้วขึ้นคันนะครับ แปะหัวแล้วก็ขึ้นคันใบ ยังแข็งๆอยู่นะครับผม ยังไม่ได้รับการนวดงั้นทีนี้เราจะไปนวดใบ แล้วเราจะมาดูว่ามันจะ ดังไหม นะครับ
คือว่า
เราจะทำการนวดใบนะครับ
นะที่ว่าเป็นไฟนะม้วนนั่นแหละ
เราจะ นวดใบด้วย เครื่องหนีบผมนี้นะครับ เครื่องหนีบผมเนี่ยครับ ทำให้ดูครับ ครับผมเราก็จะ มานวดใบแล้วนะครับผมด้วย เครื่องหนีบผม ร้อนๆนะครับ ใบเป็นใบพลาสติกนี้ถ้าเราเอาไปแตะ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  หนักๆเลยมันจะอ่อนนะครับมันจะ ละลายนะครับเราต้อง ใช้รูดไปรูดมาเลยนะครับ รูดแบบนี้ครับ
ถ้าเขาหมูถ้าเขามาหันก่อนนะเนาะถ้าเขาหมูหันเขา
เป็นการนวดใบนะครับ
ขนาดขนาดพอไอ้ ไอ้นี่เนี่ยกดพอนะ เขาหูเขาอยู่หูเลยว่าเขาพออย่างนั้น อ่า
โอเคนี้พอครับ
เราเหลือเขากล้ากูเลยเขาเหลืออายุก็โต
เนี่ยใบมันก็จะนิ่มนิ่มลงนะครับ แล้วก็ตามด้วยกระดาษทรายละเอียดนะครับ เนี่ยใบนิ่มลงนะครับ ทำไม่ยากนะครับใบพลาสติก เนี่ยใบนิ่มใบนิ่มลงนะครับแต่แต่ตอนแรกมันแข็ง
ดูคนดีเนาะของแกอ่อน ถ้าเป็นช่วงที่ใหญ่ เนี่ยปั่นนั้นระยะคนเดียว
โอเคครับเดี๋ยวเราไป ลองฟังเสียงดู
ถ้าผมโคนะ
ครับ
ถนน เขาสามที่หลวง เราขึ้นไปเป็นในสาม ในสายคนมีวิทยาเนี่ยดูประมาณนั้นน่ะ
ไปครับ ฟังเสียงดูครับ หลังจากที่ นวดใบเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ ใบมันนิ่มแล้วมันอ่อนแล้วมันก็หมุนครับทีนี้ เพราะว่าเรานวดใบ นวดให้มันนิ่มครับ ใหม่ๆมันจะแข็งๆนะครับ เพราะว่าใบพลาสติก แต่ถ้าเราได้รับการนวดแล้วมันก็จะนิ่มนะครับ ก็นวดหลายๆวิธีนะครับ เอากระดาษทรายถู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 ย้ำย้ำถูไปถูมาให้มันนิ่มๆก็ ก็เป็นการนวด เอาไฟแช็กลนให้ทั่วใบก่อนก็เป็นการนวดครับ นวดหลายวิธีครับ แล้วก็ใบพลาสติกนี้ อย่าทำหัวใหญ่นะครับ ทำหัวใหญ่ไม่ไม่ได้เหมือนหวายนะครับ ทำหัวเล็กเพราะว่าใบพลาสติกมันจะ นิ่มกว่าหวายครับ เกลียวมันเยอะกว่าหวาย หัวใหญ่ไม่ดีครับ โอเคครับนี่ก็ เป็นการทำใบพลาสติกแบบคร่าวๆนะครับ โอเคครับ